สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ สวัสดีวันคริสต์มาสนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลนะคะ เพราะว่าเป็นปีใหม่ของ ชาวคริสต์นะคะ ก็เลยมา ให้ชมไม้มงคล เพื่อ นำโชคดีมีชัยมาให้นะคะ ต้นนี้ก็คือ ต้น เสน่ห์ขุนแผนนะคะ หรือว่าคราขุนแผนแล้วแต่จะเรียกนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ขุนแผนเรียกทรัพย์ หรือว่าเสน่ห์นางพิมพ์นะคะ ท้องใบจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือเขียวหมื่นปีนะคะ สวยมากเลยนะคะ ช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ อากาศกำลังดีนะคะ เย็นสบาย 17 องศานะคะวันนี้ ก็อากาศเย็นนิดนึงนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือเสน่ห์จันนาคนะคะ อันนี้ฟอร์มสวยมากนะคะกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือ แก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ ใบจะเรียวสวยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือต้นกุมารทองนะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีดอกนะคะ ก็จะเป็นใบแบบนี้นะคะ หรือบางที่อาจจะ ยุบลงไปเลยนะคะ เหลือแต่หัว ส่วนต้นนี้ก็คือกวักพระพรหมนะคะ อันนี้ก็ต้อง ดูมุมสูงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ กอจะใหญ่ฟอร์มสวยมากนะคะสำหรับ กอนี้กระถางนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือว่านเพชรนารายณ์นะคะ หรือว่าต้นขุนโจรกลับใจนะคะ ช่วงนี้ดอกก็ยุบไปหมดแล้วนะคะ เริ่มติดเม็ดนะคะนี่ค่ะ ก็ปีนี้เป็นอะไรที่ดีๆมากๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ไม้เทวบุตรนะคะ หรือว่าไม้แย่แย้นะคะ เป็นไม้มงคล เมตตามหานิยมนะคะ เรียกทรัพย์เรียกโชค แก่ผู้พบเห็นเจ้านายรักนะคะสำหรับไม้ต้นนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ เป็นไม้มงคลโบราณที่หายากยิ่งนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นจันโกเมนนะคะ ต้นจะสูงใหญ่มากนะคะ ใบเขานี่ค่ะ สองฝ่ามือนะคะ อันนี้เป็นจันโกเมนนะคะเป็นต้นแม่ใหญ่นะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือเสน่ห์จันเขียวนะคะ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นเสน่ห์จันหอมนะคะเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แตกใบอ่อนขึ้นมาใหม่ใบอ่อน นวลเจาะเลยนะคะอันนี้ก็คือเสน่ห์จันหอมนะคะเป็นเสน่ห์จันหอมโบราณนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นพญาเสือโคร่งนะคะเป็น ไม้มงคลอีกชนิดในวงของสาวน้อยปะแป้งนะคะชื่อว่าพญาเสือโคร่งนะคะอันนี้ก็เป็นของคุณครูสุนทรนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ว่ากวัก แม่ทองใบนะคะนี่ค่ะ อันนี้เขายังไม่มีดอกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเงินเต็มบ้านนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะใบสวยเป็นมันใบหนานะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นจังนะคะเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะที่จะปลูกกันตามริมรั้วนะคะหรือว่าใส่เป็นกระถางก็ได้นะคะใบเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดออกมาเลยนะคะ ใบยอดเขาจะแตกขึ้นมาใหม่นี่ค่ะเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ใบยอดเขาก็จะตัดมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพอก้านเขาแตกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นไม้ที่มีใบสวยแปลกนะคะ ขอบก้านใบจะมีหนามนะคะ อันนี้ ปลูกไว้ป้องกันสิ่งอัปมงคลตามริมรั้ว เพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า นางพญาช้างเผือกนะคะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่มาตั้งกันใหม่ก็คือช้างเอราวัณนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้นนะคะอันนี้ใบยาวเป็นเม็ดเลยนะคะนี่ค่ะ ใบจะยาวมาเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะตอนนี้กำลังแตกใบอ่อนขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นก้านดอกของเขานะคะรอลุ้นว่าจะมีเม็ดหรือเปล่านะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ จะมีอยู่4ก้านดอกนะคะรอลุ้นว่าเขาจะติดเมล็ดให้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นเงินเต็มบ้านเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นฟอร์มกอใหญ่นะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็น ต้น มหานิยมหรือเศรษฐี มหานิยมนะคะเป็นไม้ใบสวยนะคะ ใบไม่ร่วงหล่น ใบสวยงามเป็นมันวาวแบบนี้นะคะ ปลูกไว้เป็นมงคลแก่บ้านนะคะ ส่วนตอนนี้ก็เป็นถุงทองถุงเงินนะคะ อันนี้เป็นถุงทองนะคะใบสีทองแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ถุงเงินถุงทองนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นธรณีสารนะคะเป็นไม้มงคลไม้โบราณปลูกไว้ในบ้านทุกบ้านต้องมีนะคะ เพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีสิ่งอัปมงคลสิ่งเลวร้ายที่จะเข้ามาในบ้านนะคะ เวลามีการทำบุญบ้านเขาก็จะใช้ ใบของ ต้นธรณีสารนะคะใส่ไปในขันน้ำมนต์ด้วยนะคะเพื่อป้องกันสิ่ง ไม่ดีนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะจะมีใบลายหยักแบบนี้นะคะ อันนี้ก็พองแตกขึ้นมาใหม่ได้2ใบนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น เงินไหลมา ด่างเหลืองนะคะนี่ค่ะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือเศรษฐีใหม่นะคะเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ได้แยกกอไว้ใหม่นะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็น เงินไหลมาหรือว่าออมชมพูนะคะเงินไหลมาชมพูนะคะ ใบสวยมากไม้มีใบสีชมพูนะคะก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะนี่ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นด่างหรือเปล่านะคะ กำลังแตกหลอดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งใบแล้วนะคะ สำหรับ เสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ไฮไลท์ในวันนี้นะคะผีเสื้อราตรีนะคะตอนนี้ออกดอกพลูๆเลยนะคะนี่ค่ะ ดอกเขาสวยมากเลยนะคะ มีหลายช่อ4ช่อนะคะนี่ค่ะ ดอกสีชมพูอ่อนๆหวานๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้น เล็บครุฑใบด่างนะคะจะด่างแบบนี้เลยนะคะเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นออมนาคนะคะ เป็นไม้แขวนสวยนะคะนี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นออมเพชรนะคะ เป็นไม้มงคล ในตระกูลของ เงินไหลมานะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นออมลายกระหนกนะคะ ของน้าเล็กนะคะที่ส่งมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นออมลายกระหนกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นว่านมหาเสน่ห์ของน้าเล็กนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ขยายกอเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นว่านสาวหลงนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ เมตตามหานิยมนะคะ ร้านค้าร้านขายก็ควรมีปลูกไว้นะคะ เพื่อเรียกลูกค้าเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นห่อเงินห่อทองนะคะ ห่อกำมิดเลยนะคะ นี่ค่ะ ห่อแน่นหนามากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นห่อเงินห่อทองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นนกน้อยนำโชคใบด่างนะคะ นี่ค่ะ ยังมีให้ ได้เลือกมากมายนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นกเริ่มเยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ นกเริ่มจะมาเป็นกลุ่มๆเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนในตรงนี้ก็คือฤาษีผสมนะคะ ที่เกียมส่งให้ลูกค้านะคะ ก่อนปีใหม่นะคะ อีก 2-3 วันนะคะ จะส่งให้พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ สวยมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นสลัดไดใบละสลัดได ลายนะคะ ต้นลายแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของน้าเล็กนะคะ สวยมาก เหลืออยู่2ต้นนะคะ อันนี้ก็สูงแล้ว แต่ก็ยังไม่กล้าตัด กลัวเขาเน่านะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นช็อกโกนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ เป็นไม้ตระกูลหมากผู้หมากเมียนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นบุษบาพารวยนะคะ เป็น ไม้ ในตระกูลของ อ่อมแซบใบด่างนะคะ หรือว่าเบญจรงค์5สี แต่ปีนี้ไม่มีดอกเลยนะคะ ใบสวยมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็น เตยด่างเตยทองนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะนี่ค่ะ กอใหญ่มากเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีนะคะสำหรับฤาษีผสม ส่วนตรงนี้ก็เป็นสับปะรดสีนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลในวัน ปีใหม่ของชาวคริสตจักรนะคะ คือวันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas นะคะทุกๆคน วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ